ผู้ชายอ่ะพูดก็พูดเถอะบอกว่าเออรักธรรมชาติมากกว่าไม่จริงหรอกสุดท้ายก็มองหน้าอกใหญ่อยู่ดีวะ <laughs> อะไรอย่างนี้ ปัญหานะคะการใส่เสื้อผ้าหนึ่งแหละเหมือนบุคลิกภาพเพราะอย่างเมย์เปิดร้านเหล้าเนาะกลางคืนอะไรเงี้ยคือบุคลิกภาพอะสำคัญคือลูกค้ามองเข้ามาปุ๊บเราอะต้องเป็นตัวเด่นเจ้าของร้านขนาดนี้แล้วเด็กจะขนาดไหนอะไรประมาณนี้ <laughs> มันมีผลต่อหน้าที่การงานมีผลเยอะมากเปลี่ยนนะคะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นเยอะมากต่างเยอะต่างเยอะความมั่นใจอะมีเกิน100เลยเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนมองนะ <laughs> ก็คงแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละเหมือนเป็นคนละคนเลย <laughs> รู้สึกแบบมั่นใจมากค่ะเวลาเราแบบอยากใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยคือผู้ชายอ่ะพูดก็พูดเถอะบอกว่าเออรักธรรมชาติมากกว่าไม่จริงหรอกสุดท้ายก็มองหน้าอกใหญ่อยู่ดีวะ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็แม่ให้มาน้อยก็ต้องให้พ่อทำให้เพื่อนก็บอกหน้าอกสวยมากทรงสวยมากเข้ากับตัวเองมากสำหรับโรงพยาบาลเอเชียนะคะไม่ตัดสินใจที่มาทำที่เนี่ยรู้สึกเราตัดสินใจถูกมากๆแล้วก็เราภูมิใจมากที่ได้มาทำที่นี่คุณหมอดูแลดีหน้าอกสวยถ้าอย่างคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยยอมรับมากเลยค่ะสวยปลอดภัยมั่นใจเอเชียค่ะ